ก็มาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะตะกี้ที่เราไม่พูดเพราะว่าเราไม่อยากจะพูดค่ะ ก็มาพบกับบ้านของเรากันอีกแล้ว มาผิดนะ มาผิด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 เขาสับผิด โอเค ก็อืมโอเคเข้ามาสิเร็ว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  โอเคค่ะวันนี้เราจะพาตามล่าหาด้วยกันนะคะ เป็นไงไปดูเป็นไง ไปดูกันเลย โอเคนะคะเราก็มาดูดูดูหลังบ้านกันก่อนอ่ะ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 เอาอีกแล้วอันนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวมานะ นี่คือต้นไม้ของเราเองนะ เนี่ย พื้นที่เนี้ย ต้นไม้เรา ปลูกไว้เป็นสวน สวย นี่ก็คือเป็นพวกของ อ่า ก็ ก็ ก็ยังไง ถ้าเพื่อนๆไม่ถ้าเพื่อน ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กันด้วยนะคะ โอเคค่ะเราจะมาถ้ำนี้กันเลย เราเจอถ้ำแบบที่ใกล้ๆแล้วนะเนี่ย น่าจะใกล้สุดแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหล็กที่เจอแน่ๆ แต่เราตอนนั้นเราไม่ได้มาถ้ำนี้นะคะเราไปอีกถ้ำ
เปื่อยแล้วก็นุ่มได้ง่ายมากๆครับ
อ่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไปทางนี้กันดีกว่านะคะ ดูให้ได้ทั่ว มีดอกไม้ด้วย ทำกเรกไม่มีอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่เราไปถึงบ้านกันนะคะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านเรากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ ก็อ่าน ตกแต่งบ้านกันเลยนะ ก่อนที่เราตกแต่งเดี๋ยวเราไปเผาเหล็กกันแป๊บ
เราก็จะให้เป็นแบบลวดลายที่
เผา มาเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ทัวร์บ้านเราทัวร์บ้านเราไง เนี่ย ที่นอน เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านเรา ไปบ้านบ้านน้อย ที่เราเปิดประตูไว้ไม่ให้ดูนี่นะ น้อย
นะครับ ให้ทั่ว
เราจะเปิดประตูของแต่ละคนไว้นะคะ
ต่อไปนะครับเราใช้แก้วกระดาษนะครับ
นี่ก็เหมือนกัน
แบบนี้ครับ
นี่แต่ละคน
ระบายสีขาวรองพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่
วาดรูป
ผัดช่วย ใช้ไปนะคะนี่ ดู อืม ก็มีอุปกรณ์อยู่ข้างล่างด้วยนะคะนี่
เดี๋ยวเราก็จะไปตัดนะครับแต่ก่อนที่จะไปตัดนะครับ เราก็มาระบายสีกันก่อน สีฟ้าอ่อนครับน้ำเงินหนึ่งส่วนขาว
โอเค นะคะ เราก็ได้ดูกันเสร็จแล้วนะ
สองส่วนครับ
ก็ยังไงวันนี้เราก็จะพามา สร้างอ่า สร้างอันนี้กันนะคะ เดี๋ยว สร้างเป็นตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ต้องใช้ไม้นะคะ แล้วก็เอาทอดไฟ เอาประตู เอาอันนี้ด้วย เอาแค่หนึ่งอันพอ แล้วก็เอา ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เอานี้ ก็เอานี้ อาร์ต โอเค ไป อย่างแรกเลยนะเอา อย่างแรกนะคะเราต้องสร้างให้ใกล้ๆไว้ ใกล้ๆพื้น
เสร็จเรียบร้อย
ที่นะ แต่ขอให้มัน
ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ
ไกลๆนิดนึงนะ
จริงด้านบนนี้ไม่ต้องทาก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาติดดอกเห็ด
ขอให้มันไกลนิดนึงก็มีคนเข้ามาหาเรา
รอให้สีแห้งนะครับ การตัดประตูออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
นะกับ น้อง
หลังจากนั้นก่อนที่จะทาผสมกันแบบนี้ครับเราใช้ครับ
อย่างแรกนะคะ
กระดาษสีสีเขียว
โอเค อย่างแรกเราก็ขุดดินนะคะ
นะครับมาตัดให้เป็นริ้วๆแบบนี้
ขุดดินให้มันกว้างกว่าบ้านเรา
ทากาวแบบแน่นๆครับ
ไม่ก็ ใหญ่กว่าบ้านเรา
ทากาวเป็นเส้น
แต่เราจะสร้างสองชั้นเราก็ต้องสร้างอันนี้ใหญ่ๆนิดนึง
เป็นแส้ขอบด้านล่าง นะครับเพื่อที่ตัวริ้วด้านบนนะครับมันจะได้มีความพลิ้วไหว
ใหญ่กว่าบ้านเราครึ่งนึงก็ยังดี
ถ้าเกิดสมมติเราทากาวแน่นจนเกินไปเนี่ยมันก็จะ
นะคะเดี๋ยวไปดูตอนที่เราขุดหลุมเสร็จและวางไม้เสร็จกันนะคะ
ไม่เป็นแนวหญ้าที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยหลังจุดด้านบนกลายเป็นดอกไม้นะครับ
โอเค นะคะ เราก็ได้วางไม้เสร็จแล้ว
เติมหน้าตาเข้าไปอ่าเติมขอบ
ต่อไปก็มาวางฐานกันเลยค่ะ
สีสันสวยงามแล้ววางบนนี้
ฐานเราก็จะใช้เป็น
สามารถวางซ้อนกันสองชั้นได้
อันนี้เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าน้องยังมี
โอเคใช้หมดแล้ว
แบบที่เป็น แบนๆแบบนี้อีกนะครับซ้อนกันได้อีกสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นแล้วแต่น้องเลยนะครับทำกันคนละหนึ่งอัน
ทำอย่างนี้ ก็ สอง สาม สี่นะคะ
เพื่อนๆนะครับทำบ้าน
เดี๋ยวดูก่อนหนึ่งสอง
คนละหนึ่งหลังแต่เป็นข้างบนเป็นแบนๆแล้วเอามาต่อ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 กัน
สามสี่ เดี๋ยว
แค่นี้ก็
ยังไงนะคะ
สนุกแล้วแล้วก็ได้ชิ้นงานที่น่ารักครับ
เวลาเราทำอ่ะ ก็จะต้องทำแบบเร็วๆนะคะ ก็ ยังไงก็ดูกันเลยนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเราจะไม่พูดนะคะ เราพูดแค่ครั้งนี้นะคะ ดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ
น้องที่โรงเรียนรออยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์ที่เขาจะได้ วันนี้สนุกแน่นอน
พวกเราคือทีมศิลปะท้าเปิด
วันนี้เราไปพบกับเพื่อนๆที่โรงเรียนวัดหลักสี่นะครับ ในทีมนี้จะมีใครกันบ้างมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ น้องแพรป สี่ค่ะ สวัสดีครับ น้องก้องป สี่ครับ สวัสดีค่ะ น้องอีฟป สองค่ะ สวัสดีครับ น้องเนตป หนึ่งครับ สวัสดีครับ น้องเรียนป สามครับ สวัสดีค่ะ น้องพันป สามค่ะ สวัสดีครับ น้องก้าวป สองครับ สวัสดีค่ะ น้องพิงค์ปหนึ่งค่ะ
โอ้โหมีทั้งท่าทางสัตว์ประหลาดกันด้วยนะครับแหมดีเลยครับงั้นวันนี้พี่โจให้น้องๆช่วยกันวาดรูปในหัวข้อสัตว์ประหลาดเพื่อนรัก
โอเคนะคะเราก็ได้วางเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้ทำไมเราต้องใช้ดิน เพื่อที่ จะได้ประหยัดไปด้วยประหยัดไม้ไปด้วย
วันนี้เราจะมาวาดภาพในหัวข้อสัตว์ประหลาดเพื่อนรักกันนะมีใครอยากจะวาดอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวไปตัดมาแล้วเดี๋ยวจะยุ่ง แล้วมันนานด้วยเนาะ
แล้วสั่ง สัตว์ประหลาด
เสร็จแล้ว
วาดสัตว์ประหลาดวาดสัตว์ประหลาด
เดี๋ยวไปเอากระจกมาก่อนนะคะ
วาด สัตว์ประหลาด การ์ตูน น้องๆวาดตามจินตนาการเลยนะคะ งั้นเราลงมือกันเลยแล้วกันเนาะ
น้องๆทางบ้านแล้วครับมาฝึกวาดสัตว์ประหลาดไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
เอาแปดอัน
อยากที่น้องๆชอบ
เอาสักแปดอัน
วาดได้เลยครับ สัตว์ประหลาดรูปสามเหลี่ยมน่ารักมากๆเลยครับ
แล้วก็เข้าไปเอ้ย อื
เรียกว่าเป็นจินตนาการของน้องๆตามใจน้องๆเลยครับ
ม เข้าไปเลยนี้
มาถึงขั้นตอนของการระบายสีแล้วครับ พี่โจเห็นบางคนใช้สีไม้
ก็ปล่อย
บางคนก็ใช้สีออยล์พาสเทล เยี่ยมมากครับ
อันนี้มีคนมากวนนะคะ
มาดูตรงนี้กันครับ มีสัตว์ประหลาดหลายตัวเลยนะครับ พี่โจไม่สามารถบรรยายได้ว่านี่คือตัวอะไรเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนครับ
ก็คือที่สั่งนะคะที่สั่งเพราะว่า
ลูกเบี้ยวๆกลมๆนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไข่สัตว์ประหลาดหรือเปล่านะครับ
ตรงนั้นจะเป็นประตูทางเข้าค่ะ
แล้วระบายสีเข้มสวยมากเลยครับ มาทางฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้หน้าสีเขียวตัวสีเหลืองลายจุดสีม่วง
สอง ใช้นี้นะคะวาง
อื้อหือเป็นสัตว์ประหลาดที่หน้าตาคล้ำเหลืองเดียวครับ
อันนี้เพื่อสั่งของอีกอย่างหนึ่งนะคะ
แล้วตรงนี้ครับมีสัตว์ประหลาดอะไรบ้างนี่ โอ้โห พี่โจว่าจินตนาการของน้องๆนี่สุดยอดมากๆ
โอ๊ยปล่อย
เดี๋ยวให้น้องๆมาเล่าดีกว่าว่าเจ้าสัตว์ประหลาดแต่ละตัวที่น้องๆวาดมันเป็นตัวอะไรบ้าง
โอเค ตรงนี้ก็คือทางสั่งเหมือนกัน
ภาพนี้มีชื่อว่าสัตว์ประหลาดเพื่อนรักค่ะ
ก็จะเป็นสั่งหลายๆอย่าง แล้วแต่
ซึ่งน้องๆวาดรูปได้สวยมากเลยนะคะ และวาดตามจินตนาการกันทุกคนด้วยนะคะ หนูวาดแซนด์วิชสัตว์ประหลาดค่ะ ในรูปนี้นะคะ หนูชอบรูปไข่ไดโนเสาร์ของน้องก้าและภาพนี้มีหลากหลายสีสันเลยค่ะ
แค่ทำอย่างเงี้ยแล้วก็สั่งว่าจะเอาอะไรนะคะ
ผมวาด
นี่อย่างนี้อย่างนี้
ไข่ไดโนเสาร์
เดี๋ยวรอนะคะ แต่เดี๋ยวเรา
ประหลาด
ปิดไฟด้วยสิคะ
โนมีขาวแล้วก็มีเหลี่ยมผมชอบแซนด์วิชของลูกค้ามากเลยครับเพราะว่ามันถูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีคนเรียกแป๊บเดียวค่ะ โอเคนะคะเราก็ทำเสร็จแล้วต่อไปก็คือกา
แซนด์วิชมากเลยค่ะเห็นแล้วน่ากินจังเลย
ร
ผมวาดไข่ไดโนเสาร์แล้วก็ผีเสื้อ
การ แกล้งน้องนะคะ
ผ่านกันได้ว่า
โอเค
ไข่ค่ะ
เริ่มปฏิบัติการ
แล้วงานข้างใน
เริ่มได้เลยนะคะ ปฏิบัติการ
นี่คือสัตว์ประหลาดผี ตัวตาโหน
เริ่มปฏิบัติการ
ที่โดดที่เห็นคุณครูสัตว์ประหลาดครับ
เริ่มปฏิบัติการนะคะ
พี่โจชอบการวาดสัตว์ประหลาดของน้องๆมากเลยครับกล้าคิดกล้าวาดกล้าแสดงออก
เริ่มปฏิบัติการ
รางวัลจินตนาการยอดเยี่ยมครับผม
หนึ่งสองสาม ก็จะไม่โอเค แป๊บนึงนะคะ
ชื่อผลงานบ้านพี่โตสอนศิลป์เทคนิคขูดสีจาก น้องอะไรก็ไม่รู้ ไม่บอกว่าน้องอะไรใช้สีเทียนใช่ไหมครับสีเทียน
โอเค เริ่มได้
น้องคนนี้นะครับชื่อนายอัดชื่อในเฟซบุ๊กชื่อแม่ตูน
แน่
ไม่รู้เลยมีอะไรบ้าง
จะทำอะไรอะ
ข้างนอกนะครับแล้วมีบ้านเล็กๆน่าจะเป็นบ้านของหมา
อือ
แมวที่พี่โตเลี้ยงไว้
ตื่น
มีบันไดขึ้นไปบนฟ้า น่าจะเป็นชั้นลอย แล้วลอยไปแล้ว ลอยน่ารักมากๆขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณทั้งแม่ตูน
เดี๋ยวก็ตายเหอะทำบ้านก็เล็ก เดี๋ยวเวลาตื่นมาก็ตายเหอะ ไปนอนหลับก็ได้ ไปแล้ว หลับแล้ว
ขอให้พี่โต
โอ้โอ
รายการดีๆให้หนูดูอยู่
หลับ
ตลอดไปนะคะ เป็นทางการพี่โตจะ
เพิ่มมาทำอีกอะทำไอ้นั่น
โอ้ เอ้ย เสียงดัง
ความ
เสียงดัง
มันจะจ่ายตังค์เลย
เสียงดัง เอ้ย จะไปไหน ไปไปฆ่าไปฆ่าวัวกันไปฆ่าวัวกัน ปานปานไปฆ่าวัวกัน
ไม่พูดเห็นดิ
ไปฆ่าวัวไปฆ่าวัว
ไม่มีเห็น
ไม่ไปฆ่าวัวกัน เอาเนื้อมากิน
ไม่จะมา
ก็ตีให้มันตายไปเลย
เต็ม อุ้ย เปี้ยม พี่ดูมือดูเนื้อหมวดดิ พี่ดูตัวมือ
ใช่
มือมัน
ยังไงก็ขอลาไปคลิปนี้นะฮะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย